สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ
ชื่อทดสอบเช็คเช็ค
ตอนนี้ก็ถึงงานแล้วนะคะที่ศรีราชานั่นเองนะคะกะฮอดตั้งแต่
เช็ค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  เช็ค
ประมาณบ่าย3-4 โมงแล้วพี่น้องคะท่านเมรี่นั่งรถบัสมานะคะรถบัสใหม่มากก็น้องๆนะคะ
เช็ค
มาถึงซากโมเดขั้นเมรี่เพราะว่าจะขี่เร็วไม่ได้นะคะ
เช็คเช็คตัวนี้ว่าเป็นยัง
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะกำลัง
เช็ค เช็คมาเลย
sound check อยู่พี่น้องคะแล้วก็ทีมงาน sound check อยู่แล้วก็เตรียมอุปกรณ์น้องๆก็กำลังแต่งนงแต่งหน้าอยู่นะคะ
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่
แล้วก็ทีมตากล้อง ทีมตากล้องกำลัง จัดอันนี้อยู่พี่น้องคะ ทีมเบา
หนึ่งสองสามสี่เนี่ยครับไม่ผิด
ไทย นะคะเตรียมกล้องเตรียมหยังอยู่
เช็คหนึ่ง
เมรี่ก็เลยลงมาออกมาเบิ่งข้างหน้านะคะหมองร้าน
เช็คสองสามสี่ชื่อ
พี่หนุ่มกำลังเช็ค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 อยู่
โลทดสอบ ชื่อ
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูหลังเวทีนะคะ เตรียมของเตรียมอย่างเรียบร้อยนะคะ
ชื่อ
เดี๋ยวเดินไปดูหลังเวทีกัน
ชื่อ
หมุนมากได้เดี๋ยวนี้นั่น
ชื่อ ชื่อชื่อ ทดสอบ
ครูกินอะไร
เช็ค ชื่อทดสอบหนึ่งสองชื่อ
เจอคุณครูก่อนเลยนะคะ คุณคร
สวัสดีครั
ชื่อูชื่อ
สวัสดีค่ะ
บ
คุณครูนั่งรถมาคันเดียวกับเมลี่นะคะ
ใช่
รถบัสเรามาถึงคันสุดท้ายเนาะ
ประเดิมรถใหม่เลยนะครับ
ประเดิมรถใหม่นะคะ
บอสบอกว่าเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวติดผ้าม่านให้
รถมาแดดเนี่ยแต่ว่านอนหลังขี่รถตากแดดมา
ผ้าห่มนี่แหละครับปิดเลยปิดประตูเป็นผ้าม่านหลากสี
เป็นยังไงบ้างคะครูเอาได้ออกงานด้วยวันนี้
ออกงานครั้งแรกครั้งนี้ก็รู้สึกว่า คุณหนึ่งก็กินกาแฟไปสองซองเพื่ออะไรตอนกลางคืน ก็นอนไม่หลับไปเลยนะครับ
เครื่องรับเครื่องตื่นบ่
ครึ่งหลับครึ่งตื่นครับผมก็รู้สึกสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
เช็คเช็คทดสอบ
ที่ได้แบบได้ออกวงได้ออกงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
สามสี่ห้าเช็คหนึ่งสองสามสี่
บรรยากาศเคยออกงานแต่ก่อนใช่ไหม
ชื่อ เช็ค
ครับ
ครู
สามสี่
มานะครับใครจะให้มากำลังใจอยู่ที่ชลบุรีอยู่ที่ไหนนะครับ
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าโลชื่อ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 
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ศรีราชา
ชื่อ
ศรีราชาชลบุรีนะครับผมมาให้กำลังใจครูหนึ่งด้วยแล้วก็ทีมงานน้องๆแดนเซอร์ทุกคนด้วยนะคร
ชื่อ ชื่อ
โอัเค
บ ครับผมขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
น้องการนะคะน้องการโน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโล
สวัสดีค่ะ
ใส่ตาปลอมมาลูก
หนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค
กำลังใส่ตาปลอมทุกคนว่าใครมาใส่ตาปลอมตาลอยแบบ
หนึ่งสองสามสี่
มัน
คือคนเมาซ่าอยู่บ่
เช็ค
คนเมาซ่า เมื่อสภาพตอนนี้ก็คือเมาซ่ามากค่ะใส่ตาปลอมมันก็จะสวยนะคะทุก
จะสวยจะเด่นจะปังหรือคือฉันนี่ที่สุดแล้วในวง
โอ้ยเกินเหตุ
สวยกว่าฉันนี่อีกเด้อ
อันนี้คือสนิทกโมอัน
โอเค
number one
สาวเคที
อันนี้คือชนิด
นี่ลุยมาแล้วจะสิแต่งตัวมันอย่างคักอย่างเนี้ยเถอะ
ชื่อ เช็คทดสอบหนึ่งสอง ชื่อ ชื่อเช็ค
มึงเห็นสุดลูกมึงหรอบ่ ตา ยืนขาออกมาให้เบิ่งกันนะ
บอกให้ลูกมันกับบลูก
ยืนขาออกมา
เช็คเช็ค
ส่งอีหยังคือขาดเครื่องเสีย
เช็ค เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่ว่าหนาน่ะนะ
เช็คเช็คทดสอบ
อันขอถามเลยนะสุดนี่ คือได้ใส่จังสี่มา ตำรวจเพิ่นมาถามบอก
ถามไม่ยัง
เอา โคนมโคเนื้อ
เช็คทดสอบ
ส่งบอกลูก
ทดสอบสองสามสี่
บอดนะฮะ
ลูกที่ล่ะลูกบ่เคยเห็นเพิ่นเบิ่งนั่นน่ะ
หนึ่งสอง
บอดกำลังสงสัยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ต้องไปหรอก
อันย่างเอ็นว่าจัน ทีมงานนะคะกำลังเตรียมตัวเลยนะคะจะแต่งหน้าแต่งตากันแล้วพี่น้องคะ วันนี้แต่งหน้าโทนอะไรคะน้องเคที่
ยังไม่รู้โทนค่ะ
แต่งแต่งไปก่อนมาล่วง
แต่งแต่งไปก่อนไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหน รอดู น่าจะเป็นสายฝอ
<laughs>
อีฝี
ฟอยังก่อ
ฟออีฝี
<laughs> แต่งหน้าแบบสายฟอคนว่า แต่งหน้าแบบสายฟอฟรี น้องบักวินนะคะ น้องบิวตี้ น้องตัวเล็ก น้องเอิญ แล้วก็น้องเกดนะคะ ต่อไปแล้วก็จะเป็นพี่หมี พี่มีมี่นะคะ พี่มีมี่สาวสวยแห่งวง แล้วก็ท่านเปา ท่านเปากำลังแต่งหน้าให้น้อง น้องอย่างว่า น้องน้ำตาล
เงิน
<laughs> อีเนี่ย กูถามเยียนอันยังก่ออีเค วันนี้แต่งหน้าโทนอะไรลูกคุณละคุณว่าแต่งหน้าโทนฝอค่ะแม่ฝออะไรฝออีฝี
เอาคือว่าฝออี
เอาฝอเป็นแต่งหน้าโทนฝีเลย แล้วก็บักบอสนะคะ สาวบอสซ้ำสาวสวยแล้วก็น้องตั้มหรือว่าพี่แอนนั่นเองนะคะ สวยมากเลยคุณแอนได้ยินข่าวว่านอนตั้งแต่ออกจากบ้านพักจนว่าถึงงานเลยนะคะ หมูปลุกจังได้กับบ่ตื่น
เขาก็บ่กิน
เขาก็บ่กินมาลงรถแล้วนะเหลืองไอ้แม่ แต่ว่าลังอีลงรถแล้วแหละเอ็นเอ็น
หิวเข่าบักคักวันนี้แลนใส่เข่าคอนหมู
ผู้ใดล่ะ นี่บ่ พญาแอนนี่บ่
หิวซักก้นหมูไปเลย
เป็นญาติเข้ากันพี่
ตัวแล้วหนึ่ง
สั่งคนละร้านแต่เอาจานเดียวกัน
บอก ใส่สู้ได้วะสั่งทุละร้าน
สองคนสั่งคนละร้าน
แม่แอนสั่งแบบเดียวกันน้ำฉัน
เออ
สั่งกะเพราอันหมูกรอบไข่ดาวคือกันแต่ว่าร้านนั้นแม่แอนมาส่งฉันก็จับพร้อมกันนะแม่
ก็กินบ่
ญาติกัน ก็ฉันก็ว่าฉันสั่งก่อน
เกือบมันตี นี่มันตีกันยากหิวเขา
แม่แอนเราว่าเอามึงสั่งร้านไหนร้านคุณมาสั่นเอา กูคือสั่งร้านนี้
สั่งร้านนี้ละมาสั่งละโอ้ยสูง
ซื้อสดก็ไปซื้อร้านพุ่นก็ไปซื้อร้านพุ่นก็ไปซื้อร้านพุ่นยามเส้นก็มาเส้นลานปีก็มาเส้นลานปีก็มาเส้นลานปี
เออเฮ็ดดี แล้วเล่นถอดตลกสิบ่มีหม่องอยู่
ยามใดยามใดละสิจ่าย
กำลังแต่งหน้ากันนะคะ
พี่เมรี่เมื่อไหร่จะแต่งหน้าล่ะ
อ๋อ อีกไม่โดนค่ะ
รีบไปแต่งได้เลยแต่งสวยนานอยู่นะจะสวยนะ
ว้าย โอ้ยแรงอ่ะมันแรงอยู่นะ
แน่ แรงมากเลย
แต่งหน้า
น้องน้ำตาลนี่แต่งยากไหมแต่งสวยนี่แน่
ไม่ยากเพราะมันสวยอยู่แล้ว
โอ๊ย ตัวอีกแล้ว
โอ้ยว่าตัว
โอ้สวยน้ำตาลสวย
ตัวในชอบ
พี่มิมี่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยความสวยเขาเด่นอยู่แล้ว
ขอยองแล้วจกขึ้นไหนได้สัก
<laughs> จกมาเด้อพี่หมี
จ้า
<laughs> สองเมาแล้ว โอเคพี่น้องค่ะกำลังแต่งหน้าแต่งตากันขึ้นเวทีนะคะ เสร็จงานเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะเลิกเร็วในตั้งน้อยมือนี่นะคะ เก็บของตัวเองเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะเก็บของช่วยกันนะคะ เก็บของซอยกันสักก่อนพี่น้องค่ะแล้วก็จะกลับบ้านนะคะปลื้มตื้มตามน้องวินเดอร์ ทุกคนขาไทยรู้เต้ยเพลงเดียวอ่ะ ขึ้นเต้ยเพลงเดียวพี่น้องค่ะตำรวจมาสั่งปิดเลย ก็เลยได้ปิด เก็บของนะคะกำลังวุ่นวายเก็บของมาลึงตึงตังมาหลุดถูเท่าอยู่นะคะ คุณ FC เพิ่นกำลังล่าแบบว่าแบบ คุยกันแต่ก็ไม่พี่เอาคุณพี่น้องค่ะคุณ ย่างใกล้เพิ่นบ่ได้อยากย่านเพิ่นคุย
แม่แม่ลีเมื่อน่ะบ่ว่างจักเทีย
เนี่ย เอาก็ถือไว้ให้นี่ลุยได้ของนี่ลุยเนี่ย
มันมีติดอยู่ปากนั่นไม่ติดอยู่ปากเศษขนม
นี่ แต่จนสิเบิร์ด
คิดอ่ะเศษขนมติดอยู่ปาก
เศษขนมอยู่ตรงไหนไม่เห็นจะมีเลยไหน
เรียรวมๆนะ
ไหนเศษขนม ขอหลักฐาน
เออนั่นมันดอกลอยเลย
ขออนุญาตผ่านขึ้นแอร์นะคะ ขึ้นเครื่องนะคะ
ก่อนคุณเอ
ขึ้นแอร์อย่างเนาะ
เอากระเป๋าใคร
กระเป๋าอีบอสทำ
เย็นดีว่าอันนี้เนี่ย ถ้ามันเย็น
โอ้ยอย่ามาเย็นซะ
โอ้ยกับไข่แน่
ฮ้อนเพียงวันขี่รถตากแดดวันมันนอนอยู่ทะเล
แต่ตอนกลับนี่ละสิหนาวนี่
ขาพวกแกทุกขาบริกิน
ก็ไม่แดด
เก็บของแล้วนะคะ เก็บของช่วยกันแล้วนะคะคุณมาดึกตื่นเต้าแล้วน้องเอก็จะเข้ากรุงเทพกับบอสใช่ไหม
เราก็เห็นอกเห็นใจเพิ่นขาย่างนี่
เอาโบเมนพี่มีมันอยู่ว่าวปาก
ความจริงเลยเพิ่นขาย่างแหม ยืนอยู่บ่เดียวดันไปเบิด
เข้ากรุงเทพใช่ไหมคะคุณเอ
ค่ะคุณ
ตอแหลใช่ไหม
ค่ะคุณแม่
นะคะ โอ้โอ้โอ้เล็กมาก
ก็บอกแล้วว่าขวางทางเขา
เป็นพี่น้องคะ จะกลับบ้านเตรียมตัวกลับบ้านขนของซอยหมู่กันเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเขาสิบ้าน ยืนเว้าแม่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 อยู่ซื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะ ไปน้องเอล่าเป็นหมู่แม่เนี่ย บ๊ายบาย เอาฝากไว้ก่อน
ฝากกดไลค์กด unfollow
ห้าเว้าห้าเว้าสิบ ไปพี่น้องคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อันเบิร์ดออกเบิร์ดออก